ฉะนั้นตัวเลขสุดท้ายอย่างเช่นใครก็ได้ตัวเลขตัวสุดท้ายเช่น บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับห้าสิบ สมมุติ ตัวสุดท้ายคืออะไรเลขศูนย์ ห้าสิบไง ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้นะเราต้องเอาอิงตามที่เขาเป็นอยู่เนาะ ฉะนั้นคนที่มีตัวเลขศูนย์อยู่ตัวสุดท้ายเป็นตัวเลขที่บ้านนะ เขาบอกว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง แล้วก็ สูญเงินไปบ่อย การลงทุนหรือว่าการที่อยากจะได้อะไรมาสักอย่างอ่ะ มันรู้สึกว่ามันต้องกล้าและต้องทำแต่โชคดีอย่างคือทำก็จริง ได้มาห้าเสียห้า ความหมายของผม ฉะนั้นคนที่มีเลขศูนย์เนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเพราะว่าเป็นคนตรงไปตรงมามากเกินไป บางคนนี่พูดถึงคนในสมาชิกทั้งบ้านเลยนะ บางคนถึงขั้นเป็นคนพูดเสียงดัง พูดจาไม่ค่อยเพราะ แต่ก็มีคนบางคนในบ้านพูดจาแบบ โอ้โหเรียบร้อยเกิน แต่ไม่ทันคน ฉะนั้นคนที่มีเลขศูนย์ก็ ในบ้านหลังนั้นเนี่ยที่เป็นตัวเลขตัวสุดท้าย ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าผิดพลาดบ่อย ไม่อยากให้เกิดนะแต่มันเกิดบ่อย บางครั้งนี่คือคนที่อยู่ในบ้านเช่น จะต้องถูกหลอกลวงต้มตุ๋น หรือว่าเป็นหนี้เป็นสิน อะไรประมาณนี้ อ่าฉะนั้นถ้าใครอยากแก้ต้องแก้เนาะ มีคนบอก ดาชีดา ดาชิยาบอกว่าเจ็ดสิบอยากเปลี่ยนครับ คือเปลี่ยนนะได้เนาะแต่ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง มีค่าครู แต่เฉพาะคนที่ชอบถ้าไม่ถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็ปล่อยไปผมแค่ทำนายว่ามันมีความหมายอย่างไร ฉะนั้นคนตัวเลขศูนย์เนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นคนมือไม้อ่อนเท่าไหร่ เป็นคนจริงจังกับชีวิต บางคนก็หาว่าเราหรือคนในบ้านนะ ขอโทษทีต้องให้คนอื่นให้คนอื่นบอกนะ ว่าเป็นคนที่แบบเก็บตัวอยู่ในบ้านหลังนี้จะไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครถ้าไม่ใช่ญาติตัวเอง นะครับ อ่ะ ถ้าใครมีตัวเลขหนึ่ง หนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิตแน่นอนลูกเทรยาก็ได้ไปจะอยู่คอนโดบ้านหอพักร้านอาหาร ร้านค้าหรือว่าบาร์ หรืออะไรก็ได้สามารถที่จะเปลี่ยนได้แต่มีค่าครูต้องคนที่จะเชื่อจริงๆ ถ้าถ้าลำบากอย่าไปทำนะ ถ้ายังแบบมีเงินเอาไปใช้จ่ายไปใช้ก่อน อย่า ผมไม่ต้องการให้ใครลำบากนะครับ มันเป็นความเชื่อฉะนั้นอย่าให้ใครมาหลอกอย่าให้ใครมาทำให้เรารู้สึกว่าเออมัน